เคลียร์หน่อยเดี๋ยวมันมันรูดเลยนะ รูดบนเขาจอดดอก
เออฮะ
ก็บ่บ่ยาว ก็สิก็บ่
ค่อย บ่ทันปานใด
อ๋อไอ้เพิ่นนอนเอาตัวนี้เนาะตัวลุ่มนี่เนาะหรือว่าแนวใด
มันกระเทินมันกระเทิน
เออ
เทิน
ใส่แล้วมันมันวิดหมอเลยเลย
อ
วิทย์ก่อน
โดยโดย
มันวิดืนอนไปแล้วตั้งบ้าน
ม
นอนเลยตั้งเอา
อ๋อจ้ะจ้ะ
ตัวนี้ก็ได้นอนอีกก่อน
บ่ตั้งจังว่าได้ โป้ปูนให้รถ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกูสู่สู่คนพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ยพอดีว่าบ่าวยาวอ่า มาขึ้นชั้นน้องปลาเนาะก็ <coughs> คลิปนี้ขอแจ้ง พี่แจ้งน้องเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือได้มติกันแล้วพี่น้องเนาะ เรื่องที่ไปขอนแก่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ <coughs> กะในตอนนี้ที่บ่ยาฮู้มานี่อ่า ที่แจ้งลงมาในกลุ่มเนาะ หลักๆกะอ่า เฉพาะในรถตู้เนาะพี่น้องเนาะมีทั้งบ่าวจันทร์ บ่าววบุญสารวันเนาะแล้วก็บ่าว ตูน แล้วก็บ่าวยาวพี่น้องเลยเนาะ ที่ระยะที่ฮู้ในตอนนี้ พี่น้องเอ้ยเรื่องส่วนอ่าเพิ่มเติมในใดนี้ ยังบ่ทันมีมาพี่น้องเอ้ยเนาะ สิไปกันจักมื้อพี่น้องเอ้ยก็ได้ยินทางบ่จันเพิ่นแจ้งลงอยู่เนาะอาจสิประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าก็พบพ้อกันอยู่อ่า ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยในรอบนี้บ่ยาวตั้งใจสิไปอีหลีพี่น้องเพราะว่า ด้วยความที่ยังบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะไปลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ในการไปก็ ไปด้วยอ่าจิตใจที่เราอยากไป ไปด้วยความเราอยากอ่าฮู้อยากเห็นบ่เคยไปแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ต่างอยากไปซอยหมู่ซอยคู่นำเนาะ ก็ ไปด้วยจิตใจเงินกระเป๋าเจ้าของล้วนๆพี่น้องเอ้ยเอ้าจังไดก็ ขอขอบคุญขอบคุณนะพี่น้องเด้อเนาะ อ่าถ้าเห็นก็ทักถามสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นถ้าเห็นอยู่ทางขอนแก่นเนาะหรือว่าเห็นอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ว่า อ่าอยู่ฝั่งไทยทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอย่ายิงเนาะพี่น้องเอ้ย ไป้าซาพี่น้องพอดีเชิญท่านน้องปลาเพิ่นในตอนนี้ก็กำลังอ่า เทศหยังเกาะพี่น้องเอ้ย เทคานในตอนนี้กำลังก่อเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อนพี่น้องเอ้ยฮอดไสแล้วนะตอนพี่น้องเนาะสำหรับเพิ่นท่านน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม
ไงเนี่ยเขา แล้วมอง
ปล่อยใช้หน่อยโพด
สบายดี
สบายด
สบายดีประตู
ี สบายดี
โดย มาจะเยี่ยมหลานบ่คือเลี้ยงงัว
เออมันเลี้ยงงัวอยู่ง่ายพวกงัวง่ายควายเลย
เลี้ยงมันยังงัวน่ะบ่
มันนี่น้ำอยู่เพิ่นก่อเฮือนื
อ ม เลี้ยงมันยังงัวน่ะซะเนาะ
ปลูกไว้เดี๋ยวนี้
ปั่นในในตัวนึง <laughs> ปั่นในในตัวนึงดิ เออ จ้าเตอ
มาเบิ่งอยู่เพิ่นนี้
โดย กำลังไงนะเพิ่นกำลัง สิเทคานเนาะ กำลังกำลังก่อเทคานเนี่ยพี่น้องเอ้ยว่าไงก็ได้นะ
ก่อน
อืม ก่อนเหนียวมันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เทคาน
เหนียวลงเว้นจักว่า
ฮะ
เออเออเขาลง
อ่าจ้า
ตั้งมือบาดตั้งมึงตัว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 ที่สามตั้งตั้งเบิ่ง
เฮ็ดเป็นบ่เจ้ากะ ได้อยู่ติ
จังหวะ
พอได้พอได้อยู่เนาะ
เบิ่งเขาเฮ็ด
บ่พอได้อยู่ท่านว่าบ่เป็นดอกคนน่ะ พอได้บ่เบิ่งนี่
เขาแต่บอกโอ้ย เขาแต่บอกเขานะเนี่ยเขาให้
<laughs> บอกอะไรก็บ่ได้บ่
บอกให้เขาให้อันนี้มัน
พอดีโลดเลย
เฮ็ดอะไรเอาเอานอนมาโลด
ดีโลดเลย
เรื่อง
เนาะ
นี่นี่แป้งตัวตัวหลุมนี่
อืม
ให้มันล้มล้มล้มมาโลด
เนาะ
เออให้มันล้มล้ม
เด้อเด้อหน้าตาเด้อ
เดี๋ยวเอารถเอารถตามสบายรถได้เนาะ
แป้งนี่บล็อกมัน ตัวที่สองคุณจึงใส่เด้อ ใส่ปูนน่ะตอนนั้นนอนนอนนอนแบบมันมานอนนอน เฮ็ดมันยากแล้วเกะกะ
กันเปื้อนเทมื้อนี้ได้เนาะ
แม่นเฮ็ดตอนเช้า
อืม ไวอยู่พี่น้องเขาเดียวจวดจ้าดอยู่เนาะ ไปบ่ไปขอนแก่นบ่ ไปไปไปขอนแก่นนำกันบ่ประตู
ไปก็บ่ยามบ่เที่ยงงานเลย ยามนี่เลยมันบ่ไป
ไปอยู่บ่มีอีลุงนี่เด้
อืม ไปได้บืนนี่ไปพูดได้บืนนี่บ่ได้พ่อกันได้บืนนี่ เฮาสิไปขอนแก่นได้บืนนี่
เห็นว่าได้ไปคนแก่นแกว่านั่นนะ กว่า
ผู้ผู้ใดบ่ได้ไป พระฝากกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝาก
เออนอนมาโลดตุลุ
ผู้ใดบ่ได้ไปก็
ตัวที่สองคุณ
มาคุมงานอยู่พี่ก็ได้
มาจัดมาเอาแบบนี้
อันเนาะ
เปลืองเนาะ
โอ้ยบ่ได้เนาะมันเกะกะผู้เจ้า ผู้เจ้าอยู่
มาเบิ่งอยู่ที่ไหน
เอาพี่น้องเลย แจ้งพี่แจ้งน้องอีกรอบหนึงเนาะมื้ออื่นนี่เดินทางไปขอนแก่นพี่น้องเลยเนาะ อ่า
รวดเข้าไป
หยังล้นกับพันโลด
ตีเข้าไป
ไปก่อนแขนขอนเนาะ
เอาขนมรถทัวร์มาพางให้เด้อไปไกล
ขนมบดทั่ว
แมน
แต่นี่ก็ยังคิดยากก็ได้นะ เพราะเพราะ
โยมันไปไกลนะ
แต่ว่าได้ไข่ได้
เออได้ไข่ขนมรถทัวร์ดอก
ก็ เพราะว่า ก็สิว่าคิดยากนะบ่แม่นหยังเด้ อันนี้ก็ข้อคอนไปชื่อนี่ก็ พี่น้องเลยเนาะไปเป็นหมู่เป็นพวก ทีมงาน นั่นแหละ
เออ
สิได้อันว่า
นอนมาโลดนอนมาแบบนั้น
ซื้อหมูปิ้งได้ได้ยินในกลุ่มเว้านะซื้อหมูปิ้งคนละไม้ได้กินพี่น้องเลยเนาะ
อ่ามันมันพอ
อยู่อยู่กลุ่มมืออยู่นะ
ตั้งอะไรมัน
โอ
ได้บ่บ่ดีผ่านอยู่บ่
้ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านบ่ตุ ได้อยู่เนาะ
โอเค
อืม วันนี้เราดีตกเลย
โอ
นอนมาเลย้
ขอท่าประตูนี่เรื่อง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 
นี้
อย่าชมเลยกว่า
ให้มาจูน
เชยชมเชยชมเชย
กำลังก่อนพี่น้องเลยเนาะเรือนซานเนาะ อ่า
ให้ประตูแล้วเบิ้งอยู่แล้วเบิ้งอยู่
อ้าวน้องนั่นเราถีบแต่บ่
เขาล่องเขาลอยแล้ว
เรียบร้อย
โอเค จบเลยป่ะ
มาเปิดตัวนี้
ผ่านเลย
ก็ตายมาเรื่อยๆบาทโอ้
อืม
เด็กนะไม่ใช่ไปเฮ็ดตรงมันพิษพิษตะลุ่มเลย
นี่เลยเนาะ
ผ่านเลยผ่านแล้วผ่านเลย
เอายากนะ
อืมเดี๋ยวเรามาบ่ายเลยบัด
บายช่อยก่อน
อืม
บายช่อยก็พอ
เฮียนไปในโตเนาะ
เออมา
ต่างจากเฮ็ดเฮียนน้ำนะบ่
เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่แหละ
ต่างเฮ็ดน้ำเฮียนไปน้ำนี่
เฮียนไปน้ำเพิ่นนี่แหละ ไปกว่าตาช้อมจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเต็มที่เนาะ
อืมเอาน้องเถื่อก็เป็นชาในลูกในดานก็เป็นบัดน่ะ
เออเที่ยวว่าพอได้ก็มีเพราะฉะนั้น
เรียบร้อยเช้าหกนาที
อืม ไว้นะ
อืม
อ่าใช้หกนาทีแล้ว
บิด เรียบร้อย
โอ้
โอ้เกียงกะล่ามฮักบ่
ฮัก
โอ้ยมา
ชื่อมามันน่ะฮักช้ำ
ได้
มาเคลียร์หน่อยเดี๋ยวมันมันรูดเลยนะ รูดบนเขาจอดดอก
เออฮะ
ก็บ่บ่ยาว ก็สิก็บ่
ลองมึงดู
ค่อย บ่ทันปานใด
อ๋อไอ้เพิ่นนอนเอาตัวนี้เนาะตัวลุ่มนี่เนาะหรือว่าแนวใด
มันกระเทินมันกระเทิน
เออ
เทิน
วางเวลาเขา
ใส่แล้วมันมันวิดหมอเลยมัน
อ
โดยโดย
มันวิดืนอนไปแล้วตั้งบ้าน
ม
นอนเลยตั้งเอา
อ๋อจ้ะจ้ะ
ตัวนี้ก็ได้นอนอีกก่อน
บ่ตั้งจังว่าได้ โป้ปูนให้รถ
เออเดี๋ยว โอ้หลายเลย
บ่ก็บ่หลายปานใด
หลายบ่
มันเขาอยากตามไปสู่ไอ้แบบว่า
เออ
เด้อเด้อ
อืม
โดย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 
ตัวหนึ่งตั้งตัวหนึ่งนอนเนาะ
เออมันกระเทินมัน
โดย
เจ้าได้พันหลาย เออจำนะครับตัว
กินอยู่บ่ข้าวสบายดี
ไปไปอยู่บ่ขอนแก่นนะถามในคลิปอีกเด้อบัดนี้
<laughs> ถามก่อนเลย บ่เตียงก็ถาม
เออ
ทำไม อะไรเจ้าอะไรเลย
ยังบ่ได้ไปน้ำหมู่ว่ายาวแต่แรกขัดเมืองไปแรงสิบ่เปลี่ยนใจอีก
ตัดสินนะบ่นี่เดี๋ยวว่ายังยังห้าสิบอยู่
ก็ข้อยเว้ากับเมียแล้วว่าบ่ได้ไป
เปอร์เซ็นต์นี่ยังไม่ได้ไปได้
แม่ แต่ก็บ่แน่ยังบ่ทันฮอดมื้อบืนหั้นน่ะ
อืม
เกิดมีเว้าหยังปอกแป๊กว่าได้ไปนำหมู่ก็มี
อันรถล่างเขานั่นพ่อพ่อได้อยู่เนาะ
เหลือ
ทำไมถึงจะถ้าจะไปกับเรือนบ่
ที่นั่ง เหลือ รถตู้มันจักที่นั่งจ้ะ
อืม เก้าบ่
เออ วี ไอ พี บ่
จักแล้ว
เออ วี ไอ พี มันแปดเก้านี่แหล้วบ่
โอ้โหคือกันจัก
เพราะว่าถ้าธรรมดานี่ต้อง วี ไอ พี เด้รถตู้
<coughs> โดย
อืม
เอาไปแล้วข่อยงวดนี่
เดินทางปลอดภัย
โดย ไปแล้วปุ่นี่ปืนนี่แหละพี่น้องกันเนาะเจอกันยังว่าอยู่ภาค เอฟ ซี ทักทายอยู่นี่เนาะ
หลายแล้ว
จังวะ
ที่เป็นหลายเป็นพี่น้องเพิ่นอยู่ฝั่งอีสาน
โดยพี่น้องเลย
รู้จักกัน
จะเคยเห็ดอยู่บ่ก่อนนี่
ไปก่ออันหนึ่งที่นี่
อ
บ่ผ่านใช่บ่ตู้เราบ่ไหวเราแบบนี้เนาะ
ื ม บ่บ่ให้ไหวเด้
บ่บ่ผ่าน
อืม
อ่านคือกัน
ไป
บ่ข่อย ข่อยนะถ้าโบกแล้วพอได้อยู่แต่ก่อยังบ่เคย
บ่โบกให้แล้วแล้ว
โอ้ เฮ็ดอยู่เจ้าก็
โบกได้อีเด้
เออ
โอ้ยเกี้ยงแบรนด์มาแล้วเฮ็ดน่ะ
โบกให้งานละเอียดแล้ว
เอานี่แหละจะเบิ่งรถเขาโบกอ่ะนี่เบิ่งผิวตัวนี้นี่เกี้ยงอย่าเชื่อเลย
อ๋อโธ่ ปานนั้นบ่วะเนี่ย
เอาให้ว่าให้ยึงอย่างไง <coughs> ยึงนะนี่จังไงเนาะ เดี๋ยวคัดเคลื่อนมาพี่ก่อนสพี่น้องไงบัดเนาะ <coughs> อ่ากินข้าวแล้วว่าประตู กินแล้วว่าข้าวนั่น
กินแล้ว
ได้
รับประทานแล้ว
ดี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 น้องพี่น้องเลย
เจ้า
คำเราบอกว่าท่านได้กินก็จะเขียวยังไงเล่านะ
สบายดีเด้อ
อ่า
บ่ลองบ่
ฮะบ่บ่บ่
ฮะ
บ่เป็นได้ค่อยนะ
สายกดจื้อเจ้าเว้ามื้อนั้นบ่ยาว
<laughs>
กดบ่ได้ลืมแล้วตู้ได้ยินอยู่บ่
เจ้าเงี้ย
ได้ยินน้ำเฮาอยู่บ่
เจ้าเจ้า
ข่อยก็เป็นช่างอยู่ไดว่าซั่น
เอา จะคอยว่ามาสร้างก่อแล้วจะพังดีเด้อในคลิปคอยมานั่นนะ
จ้างประชมบ่
คอยว่าอยู่สร้างตีปูน
เออกับจ้างโบก
โบก
เออ
ก่อแล้วคอยบ่เคยก่อคอยว่าอยู่แม่น
ซั่นบ่เอาซั่นคำในเมื่อได้โบกเลยครับไล่ประชมแล้วก็เอาช่างน้ำช่างก่อน้ำเป็นหยังซะ
อ่าเอาว่ามันนั่นดีเลย
เอาฝึกไปน้ำตูรู้แล้ว
บ่บ่มันปูนกัดมือ
พอแล้วนี่เนาะ
ยังไง บ่ไปจากจับจากวายมันสิพิษของเพิ่น
อ๋อเติมหนึ่งอยู่ได้ก่อนก็ไปเล่สงเง่งไปก่อนนะ
ลีสระเงง
เออมันบ่ถึกทางถึกห้องเพิ่นนี่แล้ว
อ่าจะเป็นว่าบ่เป็นมันได้ใช่เนาะ
บ่ก็บ่เป็นก็จังว่ามันดีนั่นน่ะ
อืม
จักสิว่าจังได๋เด้อ
โดย ว้าเด้อพี่น้องไงเนาะ
เจ้า เจ้าย่าแล้วเจ้าคอแล้วล่ะบ่
แดดบดแดดบดแดดบดไฟแดดบดคักดีมานี่
อืม
คัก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 เนาะบ่ฮ้อนแดดมานี่ประตูเลย
เจ้า เดี๋ยวค่อยขออนุญาตไปล้างมือก่อน
ไปแล้วละ
เจ้าคุยกับตู้พ่อเพิ่นถามแป๊บนึง
เลย
ฝ่ายปูนกัน
เอาพี่น้องเลย ตอนนี้มาตั้งเนาะตอนนี้มานอน แล้วมื้อเช้านี่อันเทกันเปื้อนนี่
แม่น
แล้วยังกินกับข้าวนำมาเลย
อัน จะกินหยังเลยลูก เริ่มละบัด
เอา
<laughs>
เดี๋ยว
เออ กินอันนั้นปนปลาทู
เกินปนปะทู
เจ้าเจ้า
เอ
เอาปลาทูหั่นละเอียดออกมา
อ บ่ได้ก้อยแล้วบ่หมูนะ
อันพวกแม่กินไอ้น้องน้ำนี่แหละกิน
ลาบหมูอยู่บ่
เจ้า
อืม
คอยบ่ได้กินหมู
อ๋อเจ้าบ่ได้กินหมูบ่
เออบ่ได้กิน
เออ
พิษพยาธิ
หมอคลำเนาะ
เจ้าเจ้า
อืมอืมอืม
ขลำ
คลำหมูพี่น้องเฮ็ดนำกันจักคน
อันนี้แล้วมันเอ้ยมันน้องนี่แหละ
สี่ ห้าคนเนาะ
เจ้า
ห้าคนพี่น้องเฮ็ดนำกันเออ
นี่
แล้วก็โบกพี่น้องไอ้บ้าน ข้อเดียวเนาะ วันนี้ย่อย่อข้อเดียวว่าบ่มบ่มหนึงพี่น้องเนาะ บ่ถึงปานใด ที่เหลือก็มีแต่สร้างเพิ่นบัดโอ้มีแต่สร้างเนาะเป็นเบิดทุกคนนี่ อืม
เพิ่นที่แล้ว
สร้างมั่งบ่
ช่างมั่ง
ตาย
แต่คอม สามารถแล้ว
อืม
เก็บลูกหลานเก็บน้ำ
เฮาคือกันได้เฮาก็สร้างมั่งกันได้เฮาก็ แต่ไฟเนาะเสานี่ก็โอ้ คำป้าไว้เป็นปีบ่เป็นตาเอาได้เสานี่
แม่น ใช้ลูกมาเลยเดี๋ยวผมบ่ได้บ่ มันถอดออกบ่ ถอดออกจากห้องตัวนี้ก็ได้
อืม แค่แต่ว่าอากาศมันดี
อืม
อากาศคักก็ดีพี่น้องเลยอากาศมันนี่เนาะ ลมบ่อยบ่อยมีแฮงครับ ยังครับ ไปไปหากะของขี้กระปอมมาก้อยกินไป ไป ก้อยขี้กระปอมมาก้อยไป
มึงอันนั้นละเสร็จปูนเละๆนะครับ มึงเออ มึงลบเบิ่งแนวนี้
อืม
เฮ็ดแนวนี้ร้อน
มันยังออกบ่ได้บ่บัดนี่ เข้าออกบ่ได้บัด นี่ ย่านกล้องตัวนี้เนาะ ย่านกล้องย่านกล้อง
ลุมาแล้วหมดเออ
เออเนี่ยดอกตีเขาไม่ดอกนั่นนะโบกเขาไม่
เออแล้วมันอบมันมัน เออ
ทางนี้กะเนาะ โอ้กระสอบปูนเก็บไว้ดีได้กระสอบปูนนี่ ขายก็ได้เงินได้สองพันพุ่นนี่ โอ้ยเพิ่น
เขานี่นะ
อันนี้เหล็ก นี่เหล็กตีปูนของแท้นี่ เฮ็ดเป็นอยู่ว่าเจ้ากะ บ่ได้บ่เจ้า
บ่
อืมทั้งสิเป็นแต่บ่ก่อเพิ่นก่อสร้าง
บ่เป็นนะ
บ่เป็นเนาะเจ้ากะเนาะเออ อืมอืมเดี๋ยว
ใส่ไปอีกสอง
เป็นช่องนอน
ใจนอนเลยเออใช่
กำลังอ่า
ทำนอนเลยนอนเลยตั้งแล้วมันก็
เริ่มลงมือพี่น้องเลยเนาะ
เออไม่ออกละ ก่อนทางก่อน
อยากเข้าได้พี่น้องไอ้บ้านเนาะ เข้าแต่เช้าพวก เมากับเพนะตามเบิ่งเนาะ
เปียกเนาะลงว่าไปเลยเด้อใส่รถ
เมากาแฟ
เออใส่รถ จริง เกียงหักเกียงก็เกียงหักเลยเนาะซื้อมาวัดเนี่ย
เออเคียงกันซิว่าบ่ทนเนาะ
เออ
ใช่พี่น้องเลยเนาะ อยากเข้าได้บัดนี้ อันนี้ก็นอนอีกแล้วเนาะ
ยังไปเอาลงเลย มันวิทหูมันเลยบ่พักหำบ่พักใส่รถวิทหูมันเลยเอาสอดเล็กดึงได้
ฮะ ยังจะเห็นยังจ้ะ
เออยา
เอาพี่น้องเลยเนาะ
ก่อบ่
บ่ค่อยบ่ค่อย
ก่อสิจับให้
บ่บ่ค่อยนะบ่ก็เจ้าก็ให้ค่อยได้จ้ะ
ฮะโอ้ยข่อยก่อแล้วบ่พานกินนี่บ่อยู่
บ่เป็นตาบ่
เออ
พักตะเกียงแล้วเนี่ยซื้อเกียงมาให้เราเด้ออื่นเด้ออันนึง
ฮะ
เบิ่งดูหั่น
มันหักบ่
อ่ะ
เออตาย
ซื้อมาใหม่นะ
เกียงหัก
เนาะชื่อมาก็สิมันสิบ่หักอีกบ่
เคลื่อนมาแล้วเกียงหักเลย
ก้อนนึงก็ยังบ่ทันแล้ว
อืม
ของเวียดจักบ่
เออของจีน
อืม
จริง ว่าได้คนละอย่างเด้
ลงไปดำ
เวียดกับจีนคนละอย่างเลย
เออคนละอย่างเลย
น้อยนะ แป๊บเดียวนะ
คนละอย่าง
ของไทยนี่ยังยังสิบ่บ่บ่หักดอกปานนี้ มันหักง่ายโพดเห็นบ่
เกิน
ไปซื้อห้ามจีนมันน้ำคอย
เกิน ล่ามันเดี๋ยวไปล่ามีดซะบัดนี้
เท่าไหร่อันนี้เจ้าชื่อมาเท่าไหร่อันนี้
ห้าพัน
ที่บ้าน
กินมาพันใส่หมดมือใช่ไหม โอ้ยมันจับมือเดียวนึงนี่น่ะ
เออ
เนาะ นี่เนี่ย
ไปจอดเอาบ่
จอดกะ
ได้อยู่
โอ้ จอดเอานะให้ได้สะเอา
เพิ่นป้าก็สิเก็บมาจอด
ผู <laughs> เพื่อนป้าสิเก็บมาจอดแล้ว
สรุปสร้างคณิตพอตุ้งจักคนสรุปหาหาคนบ่ เรื่องพอตุ้งมาซอยชื่อบ่
มา
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เรามาเลี้ยงงัวเดี๋ยวเรามาให้ซอย
เราทุ่มทุดตูดิมั้ย
ดอย
เปื้อนทั้งไม้ทั้งมือวะ
ขนาดว่ามามาลิ้นใช่ไหม
เออ
ขนาดว่ามาลิ้นใช่ไหมนี่
แล้วน้ำเกียงเพิ่นนี่ดอกมัน จับสั่นโพดนี่
นี่เลยลูก คนกลุ่มชุมคอยมัน
มันเลยเปื้อนหนมือ
เออ
ด้ำเกียงมัน
มือเพื่อนนี่มือสู่เมีย
เออเออ
มันบ่มีเนี่ยนี่แหละ
ปกติว่าคันว่าคืนจากเมียกับแม่คนกลุ่มชุมคอยมันเก่า
อืม
เอ้าเมื่อชูเมียแล้วมาเฮ็ดน้ำ
เจ้าก็เพิ่นสิบ่เอาจักเนาะ
เออยังว่า
เฮาก็เคยเด้
เออบอกมือชูเมียคือชีออกจากกลุ่มยังไงแค่พังว่าวนี่
อืม
เงินบ่เอาบ่คนงานนี่เนาะ
เออ
นั่นอยากมาเฮ็ดนำได้เบิ่งนี่
เออ
เออจะเชื่อว่ามันใกล้นาเดี๋ยวจะขึ้นมาเฮ็ด
อ
โอื
มเอาถามเพิ่นถามว่าเบิ่งได้ตัวนี้เนาะ
้ เออ
แล้วแต่เพิ่นได้ตัวนี้ เฮาก็เคยได้ประตูว่าเฮ็ดก่ออันคล้ายๆเฮ็ดปูที่เอาเกียงตักเอามัน เฮ็ดแล้วก็บ่งามเอามือลูบใส่รถเกียงบ่แล่นรถเด้อตายนี่วะ
เอาคันว่าเฮ็ดก็เฮ็ดแม่คันว่าอย่าเว่าซื่อๆแม่
บ่ข้อยสิไปกินข้าวมื้อข้อยสิหมอก
ชุดละมือนี่เนาะ
สุดมือประตูเฮ็ดงามสุดแล้ว
มีหยังมีหยังก็ใช้มือเบิด
แม่น
มือนี่บ่ได้ว่าชาติใด
บ่เด้
อืม
จับหยังก็อยู่ในอันมือนะเข้าห้องน้ำก็มือนะ เออล้างก็ห้องน้ำก็มือนี่แหละ ล้างก้นลูกก็มือนี่แหละ
โอ้คนลูกคนเองโลด
แม่นความเรา
ก็สิประมาณนั้นเขาก็ว่าสิเว้าประมาณนั้นแหละ
อ่า
เขาบ่เขาบ่อยากเว้าทีนี้
อืม
มันหลอนโพดบ่
มันหลอนโพด อืม เฮ้
อย่าเฮียนชูดข่อยนะ
พี่น้องเอ้ย
ลิขสิทธิ์ไหลบ่ยาวเว้ย
บ่ได้ได้ได้อย่ามาค้างอย่าค้างเรื่อยนะ บ่จันก็เปิดคลิปยังค้างเลยกี่นี่
เออ
โดย
มันโทรหาแต่ตู้ไอ้เหี้ย
ฮ่า ที
เป็นเอกลักษณ์ของเราได้เนาะไม่ว่าได้ซะ
อืม รับ
ครับ
แล้วแล้วมันมาบอกแต่ข่อย
อืมสุดท้ายเจ้าของก็เป็นคือกัน
อืม
อืม
แต่หากบ่เว้าซื่อๆ
อืม
<laughs> เอ้ามันยังอันนั้นบ่ดี น้ำมือเจ้าน่ะ
หนักล่ะ
หักเลย
มันหักเกียงน้อยบ่
อืม
อ๋อเกียงเกียงจนหักเลยนี่
ป้องกันตัว
นี่ก็เกียงคือกันพี่น้องเอ้ย
อืมทางแน่นี่
ไปขอนแก่นนั่น จักประมาณ
ลงดีบ่ ลงดีบ่ ยังตัว
เดี๋ยวเอาลิโว
ตู้เราเอาลิบอจินลงก็เอาลิบอเรา
เออ
ไปขอนแก่นน่ะ
ผมบ่ได้เอาน้ำข่อยจะนี่ยังขอนแก่นขอนแก่นอยู่
อ๋อบ่
กับเบรกคนกว่า
บ่ได้บ่สิบ่เรื่องงาน
อ๋อ
อันนั้นคัก
นี่ห้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบ่เรื่องเวียกนี่แหละ
เฮ็ดช็อตเฮ็ดหยังให้กระบอกเหมือนกันใช่
โดย
บ่บ่
แทงกระเป๋าแบรนด์เนมจนขาดบ่นี่
บ่ได้บ่ได้เรื่องจังนี้
เออ
บ่ได้เรื่องเยอะสมราคาอยู่บ่นะมันบ่ดีเอ้ย
มีแต่สิดราม่าแล้วนิดหน่อยดราม่าบ่ดีว่าบ่ดีทำลายอันตะเปาแห่วนเรา
บ ข่อยถึงน้อยเดียวนึงสิ
อ๋อ
มือเราค้ำไว้แล้วบ่ได้เท่งดอก
อ๋อ
อืมได้จอกซื่อ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
ยังขอนแก่นนี่อยากไปแฮงนะข่อยเบิ่งนอนบ่หลับช้ำแมลงนี่พังเว้านี่บ่
คือจังคิดเป็นไข่นี่แหละข้อยก็
ตาย
คิดคิดแล้วคิดน้ำลาย
อยากไปแฮงเด้
อ่า
อยากไปแฮงอีหลีข่อยเบิ่ง
เจ้าบ่อยากเจ้าบ่อยากไปบ่
ฮะ
เจ้า
ห้าสิบห้าสิบข่อยน่ะ
อยากไปแน่บ่อยากไปแน่
เคยไปเลยเด้
เจ้าเคยไปอยู่บ่ขอนแก่น
แม่
อืม
บ่คำว่ามันเป็นกรณีจำเป็นแบบว่าหมู่บ่มีหมู่ไปบ่มีนั่นโน่นนี่ก็ไปก็ข้อยก็สิหาทางไปนำอยู่แต่ว่าอันนี้ผัด
อืมอืม
ก็หมู่ก็หลายคนอยู่หั้นนะก็อุ่นใจอยู่
อืม
ไปนำกันหลายคนแล้วหั้นนะ
อืม แม่นแม่นแม่น
อ่า
เอามีแต่อยู่ทางนี้แหละถ้าเนาะเจ้าก็ได้ สมมุติว่าเดินทางนี่ อ่าเบ็ดเด้งๆไปนี่ประมาณจักโมงถึงจะแล่นไปตะก็
มันสองร้อยกว่าหลัก
อืม
มันก็ชำลงปักเชนะเจ้าเคยลงปักเชบ่ใช่
บ่ สองร้อยกว่าบ่
สองร้อยกว่าได้
ประมาณ
ถ้าข้อยจำบ่ผิดแม่นแล้วบ่ตูน
แม่นแม่นแม่น
ชำลงปักเชได้แต่ว่าทางอยู่พุ่นมันสิดีกว่า
ทางทางอยู่เพิ่นมันคือฮู้นั่นแหละ
สัมปะกระดิ่งนี่บ่
ทางคือฮู้คือเห็นนั่นแหละ
ประมาณสามชั่วโมง
อ่าแล่นมัน
จากมุกดาหารไป
มันแล่นทางเพิ่นสะดวกสบายว่าซั่นเถาะ
อืม
ฮอดขอนแก่นน่ะ
ก็ค่อยบ่เคย
เจ้า
ประมาณสามชั่วโมงแล้วๆนี่บ่ยาวเอ้ยถ้าบ่บ่ค่อยจอดใช้ได้
บ่เทิงดอก อืมแม่น
โดย
แต่ว่าเราก็ต้องพักมันพักกินข้าวกินน้ำได้ซะ
อ่า
บ่พักเลยเลยพัก
เข้าห้องนงห้องน้ำเนาะ
พัก
พัก
ก็บ่ปานนั้นติเฮ้ย
รถพักล่าง
พักบ่ เสร็จสั่งโซเฟอร์เลยก็เฮ็ด
เบ้ยยิงตรวจเลย
ไป จอดเลยฮอดขอนแก่น
ถึงถึงถึงแม้ว่าไปฮอดไว้ก็ <coughs> ก็ก็บ่ได้เข้า
มันสิค่ำก่อนเบิ่
กวดอยู่ดี มันสิค่ำได้บ่ยามเพราะว่าเดิน
นอนมีแต่สิได้นอนก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เออมันสิค่ำเบิ่
ซาไปแต่ละเทื่อนี่ก็คำว่าเดินทางช่วงนี้ก็
ถ้าสิตรวจมื้อวันที่สิบสี่พุ่นตอนเช้าสิบสี่
แม่นไปไปพักซัก
หารับหานอนคือเก่าติ
สิได้ตรวจ
คืนหนึ่ง อ่านอนคืนหนึ่งคือแต่เก่านั่นแหละ
นอนคืนนึง
ตื่นมาแล้วก็แม่นเข้าไปพบแพทย์พบหมอเพิ่น
แล้ว หลังจากตรวจแล้วนี่ก็แม่น ตื่นนอนอีกคืนนึงมันมาเนาะ
นอนอีกคืนนึง
อ่าก็
ความคิดข่อยนี่
ก็พังเบิ่ง
อืมแต่ แต่ตอนนั้นมันก็รอเบิ่ง
ก็สิประมาณนั้น
ว่าท่านหมอเพิ่น ตรวจลงมาแล้วเพิ่นสิให้คำตอบจั่งใด
เพราะว่าบ่ยังไงบ่กรณีคือ เราเฮ็ดวัดข่าวเอา จะสิอยู่ได้จักมื้อ
<coughs> ก็จังว่าบ่ยาวเว้ย
ก็สิประมาณนั้น
สามมื้อกำหนด
ก็ สามมื้อ อ่าในในใบเฮาขอเพิ่นไปอะนะมันบ่แม่นพาสปอร์ตพี่น้องเอ้ยทาง
แม่น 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 แม่นสิประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าน้องนากับผัวเราก็ได้เนาะ
โดย
ถ้าว่าท่านหมอเพิ่น กวดออกมาแล้วเพิ่นให้คำตอบจั่งใด แล้วก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
อ่าก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงว่าสิเอาจั่งใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าว่ามัน บ่แพงหรือว่ามันจั่งใดก็เดี๋ยวแจ้งพี่แจ้งน้องอีกครั้งหนึ่ง
โดยแต่ที่แน่เนี่ยรถทุกท่านนี่มีอยู่สี่คนพี่น้องกันเนาะ
เนาะ เจ้า
อ่าสี่สี่สี่อันทุกทีมงานน่ะสี่คนนะ อ่าที่ไป
บวกกับน้องเพิ่นกับ
หก
อ้ายเพิ่นนี่เป็นหก
เจ็ด
เจ็ด
ทางโชเฟอร์
เจ็ดทั้งโชเฟอร์
โชเฟอร์เนาะ
อันนี้แจ้งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยทั้งอ่าบ่าวจันบ่าวบุญสารวัตรบ่าวยาวบ่าวตูนนี่สิไปรถ อีกรถตู้คันหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเตียงนี่
แม่น แม่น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 
อ่าสิไปรถชนโต
แม่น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 
เนาะ ก็พ่อแม่พี่น้องอาจสิฮู้อยู่ดอกว่ามีไผไปนำแน่
แม่นแม่นแม่น
เนาะมันมันเต็มผู้ดีนะพี่น้องเอ้ย
ทางเบิ่งบืนตัวจริง
แม่นแม่น
เจ้า
บืนอาจจะมีเพิ่มหรืออาจจะลดลงก็มี
เจ้า
เผลอๆปกติอาจสิไปก็มีเนาะ
เพิ่อค่อยอาจสิไปหรือว่าบ่ตูนอาจจะชอนโตก็มีมันบ่แน่ได้
อืม
หรือว่าข่อยก็มีเนาะ
เจ้าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ฮอดบืนก่อน
มาเบิ่งเทื่อข่อยบ่ได้ไปก็มี
อืมมื้อนี้วันที่
เอาบ่เว้าไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ยาวเคยมีประวัติเทื่อหนึงเด้อ
เจ้า
บ่ในช่วง
เกิดเจ้าลืมพาสปอร์ตอีกก็มี
ในในช่วงนั้นมันใน
แม่นแม่น
อืม
เนาะ
กรณีที่มัน
ไปพอแล้วแล้วจังว่ากันหิวข้าวแล้วนี่
ผิดพลาด อืม
ไปซั่น
จบไป
อันเอา เอาอันนี้เพิ่นก่อน
นี่ไง
เอาไปไผ
พี่น้องเอ้ย จักสิให้ไผบัดนี้เนาะ
มันก็ให้เพิ่นไปสู้กันกินนี่แหละ
เราห้อยไว้นี่
ดีเด้อ
อ่าจับกินกันยามมื้อแลงนี่แหละ
อันว่า
เนาะ
กับข้าวกับน้ำเด้อ
โอ้ย
จักขี้เฮาขี้เงินในไผเด้อ
เออไว้หันแหละมันจังบ่เกรงใจ
ไปก็ได้หรอก
นี่นี่นี่หูตัวนี้ไงนี่
นี่ก็ได้
ดอกแรงพวกคนงานเขา
นี่เด้อ
พวกคนงานเขาเฮ็ด
ไปซะอุ้ย
เจ้าเอาเอาเอา
โอเคพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
ไปก่อนสบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสู่สุคนพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องเอ้ยเจอกันขอนแก่นเด้อนะแม่
เจอกันอยู่ขอนแก่นฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอ อ โดย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามคักๆพี่น้องเลยว่าเฮาสิไปมุมใดเจใดเนาะพี่น้องเนาะ
เจอกันอยู่ระหว่างทางกับทักทายนี่
เด้อ
เนาะพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นได้พี่น้องเดี๋ยวนี้เพราะว่า อ่าครั้งแรกเลยพี่น้องเลย
โดย
ผู้ใดเคยไปเรื่อยแต่ก็สิบ่ปานใด
อ่ากะแม่นกะ โอ้ยว่าได้
เอาพี่น้องเลย ไปก่อน สวัสดี